Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ เริ่มกันที่ช่วง Hotline บันเทิงวันนี้นะคะ เรานำภาพบรรยากาศเทศกาลดนตรีจิ้มไหล่ Music Festival 2 งานนี้แฟนๆ ก็ได้ใกล้ชิดศิลปินที่ตนชื่นชอบกับบรรยากาศใกล้ชิดสนิท 2 เท่าแบบเธอจิ้มไหล่ฉัน ฉันจิ้มไหล่เธอไปติดตามกันเลยค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย Hilux Revo บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เป็นเทศกาลดนตรีที่ต้องบอกเลยค่ะว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับเด็กรุ่นใหม่วัยฮอร์โมน กับเทศกาลดนตรีแนวๆ เอาใจวัยรุ่นใน Toyota Is Mine Present จิ้มไหล่ Festival 2 ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ไบเทคบางนาค่ะ งานนี้เขาก็จัดแบบเป็นกันเองค่ะ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้กระทบไหล่ศิลปินทั้งเน็ตไอดอลและศิลปินรุ่นใหญ่ บรรยากาศใกล้ชิดสนิทสองเท่าแบบเธอจิ้มไหล่ฉัน ฉันจิ้มไหล่เธอ กระทบไหล่ศิลปินสุดฮิตและวงดนตรีสุดแนว จากหลากค่ายหลายสไตล์ รวมถึงเน็ตไอดอลด้านดนตรีท่ามกลางแสงสีเสียงตั้งแต่เที่ยงวันยาวไปจนถึงช่วงดึก เปิดงานเริ่มกันด้วยโชว์จากรุ่นพี่อย่างวงค็อกเทลที่ขนเพลงเพราะๆมาฝากแฟนเพลงกันเพียบ แถมยังชวนน้องพลอยชมพูที่โด่งดังจากเน็ตไอดอลมาร่วมจิ้มไหล่กันบนเวทีด้วย ต่อกันที่ศิลปินร็อกรุ่นเล็กมาร่วมโชว์กันบ้างอย่างวง The Talento ที่มีดีกรีเป็นรองแชมป์จากการประกวดเวที Thailand Got Talent และคว้าอันดับ 4 ของ Got Talent Asia มาอีกด้วย เรียกว่าความสามารถของน้องๆเขาไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ สลับมาที่ศิลปินดังเจ้าของเพลงพบกันใหม่ของวง Polycat วงนี้เขาก็มีเพลงเพราะๆมาฝากกันเพียบ ต่อกันเลยกับวงเกสโนวาที่ไม่ว่าจะร้องเพลงไหนๆก็ถูกอกถูกใจวัยรุ่น เพลงวงนี้เขาฮิตทุกเพลงเลยจริงๆนะคะ ส่วนทางด้านวงลิปตา หนุ่มคัตโตะและแทนก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เรียกเสียงกรี๊ดจากลีลาท่าเต้น เสียงร้องไม่ต้องพูดอะไรมาก วงนี้เขาก็มีเพลงฮิตเพลงดังไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ ส่วนหนุ่มแซมอภิวัตเปิดโชว์มาก็แต่งเพลงสดๆ เอาใจวัยรุ่นและ Toyota Is Mine
ชูนิ้วชี้ของคุณขึ้นมา จิ้มเพื่อนหน่อยได้ไหม ทุกคนที่ไบเทคบางนา
เพลงฮิตเพลงดังของสแตมก็มีมาฝากกันเพียบ น้องๆร้องตามกันได้ทุกเพลงเลยทีเดียวค่ะ ซึ่ง Toyota Is Mine เขาก็ยังจัดจิ้มไหล่อวอร์ดให้น้องๆที่มีความสามารถในโลกโซเชียลและ YouTube ส่งคลิปเข้ามาร่วมประกวดกันด้วย และก็ได้ประกาศผลกันไปในงานพร้อมกับ special show ของผู้ที่ได้รับรางวัล ซึ่งรางวัลจิ้มไหล่อวอร์ดประเภทกลุ่มได้แก่วงเอปอย
นี้จะอยู่ที่ไหน และเดิมที่เธอจะไว้หัวใจยังคอยย้ำว่าเขารักเธอเหลือเกิน
รางวัลจิ้มไหล่อวอร์ดประเภทหญิงเดี่ยวได้แก่ สาวน้อยเสียงใสจัสมิน เสียงของน้องเขาไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ
เธอคิดถึงกันหรือเปล่า นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหม
และรางวัลจิ้มไหล่อวอร์ดประเภทชายเดี่ยวได้แก่ เจรันบอย
ว่าเราแค่รักกัน และขอบฟ้าคือสิ่งที่เราใฝ่ฝันแต่ในความเป็นจริงไม่มีสิ่งใดจะเป็นในรักทางความรักมีจริงเราคงไม่เลิกกัน
ซึ่งพวกเขาก็ยังได้ร่วมโชว์เป็นมินิคอนเสิร์ตกันอีกด้วย Toyota Is Mine หวังให้น้องๆเหล่านี้ได้เป็นแรงบันดาลใจ พร้อมต่อเติมฝันให้เป็นจริงค่ะ นอกจากดนตรีจากศิลปินชื่อดังมากมายแล้วนะคะ ในงานเขาก็ยังมีกิจกรรมให้หนุ่มๆสาวๆวัยรุ่น ได้ร่วมสนุกกับบูธกิจกรรมต่างๆ มีการออกร้านจากศิลปินและเซเลบที่นำของเก๋ๆมาให้จิ้มซื้อกันในงาน รวมไปถึงจุดถ่ายรูปที่ถือว่าน้องๆใครที่มาแล้วก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพสวยๆกันไปเช่นกันค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศสนุกๆที่เราได้นำมาฝากกันในเทศกาลดนตรีจิ้มไหล่เฟสติวัล 2 ใครที่พลาดไม่ได้มาในปีนี้ต้องบอกว่าเสียดายแทนเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ปีหน้า Toyota Is Mine เขาก็ยังมีเทศกาลดนตรีแบบนี้ให้ทุกคนได้มาจิ้มไหล่กันอีกแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมชื่นชอบข่าวไหนเป็นพิเศษวันนี้ก็ส่งมาที่ Facebook Fanpage Hotline Thailand เพื่อร่วมสนุกรับรางวัลท่อรถยนต์นิโตะและบัตรตรวจสุขภาพโรงพยาบาลเจ้าพระยาค่ะ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
ในช่วงนี้นะคะเรายังติดตามเรื่องราวของพระราชวังพญาไทกันต่อนะคะ หลังจากที่เคยนำเสนอประวัติความเป็นมาไปแล้ว วันนี้ค่ะจะพาไปรู้จักในส่วนของพระที่นั่งเทวราชสภารมว่ามีเรื่องราวความเป็นมาและความสำคัญอย่างไรติดตามกันค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย Toyota Fortuner วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับพระราชวังพญาไทเพิ่มเติม ในส่วนของพระที่นั่งเทวราชสภารมและร้านกาแฟนรสิงห์ว่ามีเรื่องราวความเป็นมาสำคัญอย่างไร โดยได้รับเกียรติจากนาวาโทหญิงชูจิต จิตแก้ว หัวหน้าสำนักงานมูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทพาเยี่ยมชมพระราชวังพญาไทค่ะ พร้อมกับเล่าเรื่องราวในอดีตของพระที่นั่งเทวราชสภารมและร้านกาแฟนรสิงห์ให้เราได้รับฟังกันอีกด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้พี่ก็จะพามาชมพระที่นั่งเทวราชสภารมนะคะ พระที่นั่งองค์นี้เนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ จะเห็นว่าสถาปัตยกรรมของพระที่นั่งองค์นี้เนี่ยสวยงามเป็นลักษณะแบบไบเซนไทน์คือมีโดมตรงกลาง แล้วก็มีหลังคาประทุนสี่ด้านนะคะ แล้วก็มีตกแต่งแบบยุโรปก็คือว่ามีเฉลียงทางที่จะรอบพระที่นั่ง แต่พระที่นั่งองค์นี้ไม่สามารถขึ้นไปชั้นสองได้อะค่ะ ก็ตกแต่งให้สวยงามเท่านั้น และประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังใช้ประโยชน์อยู่ที่นี่นะคะ เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น เลี้ยงรับรองผู้ใหญ่เลี้ยงแขกของบริษัทต่างๆ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะให้เข้ามาใช้ในเรื่องของการส่วนตัวได้อะค่ะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ตอนนี้เปิดเป็นร้านกาแฟ ชื่อว่าร้านกาแฟนรสิงห์ในสมัยรัชกาลที่ 6 เนี่ย ท่านจะ มีพระราชดำริให้สร้างร้านกาแฟขึ้นมาสำหรับคนไทย ซึ่งเป็น ร้านกาแฟแห่งแรกในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ ชื่อว่าร้านกาแฟนรสิงห์เป็นของท่านเจ้าพระยารามราคบ ร้านกาแฟตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ตรงสนามเสือป่า สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นแหล่งรวมเสือป่าค่ะในสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยท่านมีการ เกี่ยวกับเรื่องของเสือป่าเพื่อให้เกิดความรักชาตินะคะ ก็ได้สร้างร้านกาแฟเป็นที่รวมศูนย์รวมของเสือป่าทั้งหลาย
สำหรับตอนต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมเข้าชมในพระราชวังพญาไทในส่วนของพระที่นั่งพิมานจักรี เรื่องราวจะมีความสำคัญอย่างไรนั้น คุณผู้ชมสามารถติดตามตอนต่อไปได้ในวันพุธที่ 11 พฤศจิกายนนี้ค่ะสำหรับท่านที่สนใจเข้าชมพระราชวังพญาไทก็สามารถเข้าชมได้ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีในเวลา 13:30 น.ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้นสามารถเข้าชมได้ 2 รอบในเวลา 9:30 น.และ 13:30 น.และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-354-7987 ค่ะ
ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2015 ในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2015 สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นนัดที่ 28 ของฤดูกาล และดูเหมือนว่าการลุ้นแชมป์จะเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่ะ เมื่อจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังโชว์ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่อง ด้วยการบุกไปเอาชนะโอสถสภาไป 6-3 ขณะที่เกมในสนามกีฬากองทัพบกวิภาวดีอาร์มี่ยูไนเต็ดรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดรองจ่าฝูง เริ่มเกมไปเพียง 2 นาที อาร์มี่ก็ได้ประตูขึ้นนำจากการยิงของอเล็กซานเดอร์เมไดรอส เมืองทองมาตีเสมอในนาทีที่ 20 จากลูกโหม่งของคลีตันซินวา แต่ก่อนจบเกม 15 นาที มงคลทศไกรปีกตัวเก่งดีกรีทีมชาติไทยของเจ้าบ้าน กระชากบอลไปริมเส้นก่อนตบเข้ากลางให้ราฟาเอลบอตติซัดประตูชัยจบเกม อาร์มี่ยูไนเต็ดเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปได้ 2-1 ส่งผลให้เมืองทองมีแต้มตามหลังจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ถึง 5 คะแนน ขณะที่มีแมตช์การแข่งขันเหลือให้ลุ้นอีก 6 นัด แฟนบอลคงต้องลุ้นกันไปจนนัดสุดท้ายว่าใครจะเป็นแชมป์ถ้วยใบนี้ค่ะ ขอเชิญชวนร่วมกิจกรรมคนไทยรักพ่อ โดยส่งภาพถ่ายความประทับใจคู่คุณกับคุณพ่อมาที่ Facebook Fanpage Hotline Thailand หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Fanpage Hotline Thailand ค่ะ เพื่อร่วมสนุกรับรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i Auto Lock Alarm บัตรกำนัลที่พักเกาะช้างรีสอร์ทแอนด์สปาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนี้ค่ะ
ก่อนจบรายการวันนี้นะคะ เรามีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ สถาบันไทยเยอรมันขอเชิญชวนผู้ประกอบการเข้าร่วมงาน Innovation Day 2015 ในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ภายในงานนะคะ ท่านก็จะได้รับฟังการบรรยายพิเศษในหัวข้อชื่อว่า ปฏิวัติอุตสาหกรรมไทยสู่อุตสาหกรรม 4.0 พบกับกิจกรรมเปิดบ้านไทยเยอรมัน แล้วก็การออกบูธแสดงสินค้าเทคโนโลยี ตลอดจนการแข่งขันทักษะฝีมือในด้านต่างๆสำรองที่นั่งได้ที่สถาบันไทยเยอรมันฟรีตลอดงานค่ะ และทั้งหมดนั่นก็คือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง